เฮ้ เล่นWIXOSSถึงตี 4เลยเหรอ
พอสอนให้ยายเล่นก็ติดหนึบไม่ยอมเลิกเลยนะแล้วคนที่แพ้ต้องลอกใยส้มขาวๆด้วยอ่ะ นี่ไง
เหลืองเชียว ว้า แพ้มากี่รอบเนี่ย
จริงสิ จะไม่ battle กับฉันอีกเนี่ยดีแล้วเหรอ
อืม พวกเราเป็นเด็กสาวนิรันดร์ด้วยกัน และทำความปรารถนาให้เป็นจริงดีกว่า
แต่ว่าฉันไม่มีความฝันหรือต้องการอะไร
เอ้าวิ่งเร็ว
ไปกัน
รอด้วย
真実はひとえにカードの裏表解けないままめくりめくるめく目まぐるしいステージでその絡まった感情を満足いくまで何回も壊してしまう。運命に手招きされさまようしたわ。何を選んで何を手放し一つになればいいんだろう。なじった手札を晒す余裕なんてないよ。乾いた後悔の海を飲み干す日々は限られた言葉でいつしかの笑顔許してほしいんだろう。うつつを忘れたって構わないよ。だから今は知らないでいたいね。
แต่ว่านะ จะหา Selector ให้เจอสักคนเนี่ยเป็นอะไรที่ยากมาก
ไม่ค่อยมีเหรอ
อย่างน้อยที่โรงเรียนก็ไม่มีใครเลยนอกจากเธอ นะ คุณฮานายโยะ
แค่มองก็รู้แล้วว่าใครคือ Selector เพราะรูริกของแต่ละฝ่ายจะดึงดูดกันเอง ตัวอย่างเช่นเด็กคนนั้น
เอ๊ะ
อุราโซเอะอิโอนะเหรอ
ตอนนี้ดังมากด้วยนี่นา งานละครก็มี แถมยังมีงานเพลงออกมาอีกด้วย
เด็กคนที่อยู่ข้างๆก็ใช่นะ
อะคนนี้เคยเห็นตามนิตยสารอยู่บ่อยๆอะ รู้สึกว่าจะชื่อ
อากิระ
ใช่ใช่เอ๊ะ
จริงเหรอเนี่ยอากิระอยู่โรงเรียนมอต้นที่5เหรอเอ๊ะ
เดี๋ยวเมื่อกี้ว่าไงนะ ช่วยพูดอีกทีนะ
เอา หา
เอ๊ะ
คุณยูสกิ
คิดจะทำอะไรรีบลงมือไว้เป็นดีพอมาก็รีบจองคิวไว้ก่อน แล้วนัดเจอกันหลังเลิกเรียนไง เอ๊ะ นั่นไงอากิระ
ว้าว หน้าเล็กจัง เหมือนกับส้มเลย
ดีล่ะงั้นเดี๋ยวฉันกลับมานะ
ช่วยรอก่อนนะ ช่วย battle กับฉันหน่อยนะคะ
เอ๊ะ เด็กคนนี้ก็เป็น
Selector เหรอ
อ๋อ พวกคุณก็ด้วยเหรอ
พวกนี้เป็นใครอ่ะ
ถ้าจะตื้อขอลายเซ็นแล้วก็ไม่ได้นะหน้าไม่อายเลย
ไม่ใช่ค่ะคือว่าฉัน
ว้าวขอบใจมากนะจ๊ะเอาลายเซ็นใช่ไหมให้ตรงนี้คงไม่ดีนี่พวกเธอก็มาสิ
เอ๊ะ
ไปกันรุโกะ
อากิระใจดีเกินไปนะ
ทางนี้ทางนี้ ยาฮู มี Selector ตั้งหลายคนแน่อากิระ lucky อากิ lucky
คือว่า
รีบๆสู้กันสักยกก่อนเข้าเรียนดีกว่านะ คนมาก่อนได้สู้ก่อน
คือ
เริ่มจากเธอคนแรกเลยชื่ออะไรเหรอ
ฮิโตเอะค่ะ
ดีละการต่อสู้กระชับมิตรของฮิโตเอะกับอากิระจะเริ่มแล้ว Open เวลาที่ Battlefield ถูกกางออกแล้วเนี่ย ผู้มีสิทธิ์เป็นเด็กสาวนิรันดร์บริเวณนั้นจะถูกดูดเข้ามาทุกคน
คุณฮานโยะ
อะไรนะ ทามะ โอ้ย ผมยุ่งกระเซิงไปหมดแล้วทามะ
เริ่มสู้แล้วล่ะ
ฉันขอเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะคะ Battle Start ค่ะ รบกวนด้วยนะคะมิโดริโกะ
ให้ฉันจัดการเอง
ลูลิกของอากิลักกี้คือพี่ลุรุกตันลุยเต็มที่ไม่ต้องเกรงใจนะ
รับทราบ
เด็กเขียวกับเด็กน้ำเงินเหรอ ฝ่ายเด็กที่ชื่อฮิโตเอะน่าจะสู้สบายกว่านะ
รอเอนาชาร์จคุณมิโดริโกะโกร ตามด้วยอัญเชิญสเปโร่สเปโร่ attack
ว้ายท่าทางเก่งจังเลย
สู้ไหวด้วยถ้าให้คุณมิโดริโกะโกรต่อไปอย่างราบรื่นล่ะก็
โอ้ยตายน่ากลัวตัวสั่นไปหมดเอาเป็นว่าพี่ลูลูกตาลโกรหน่อยแล้วกัน ถึงยังไงก็น่ากลัวอยู่ดีฮิโตเอะถือการ์ดอะไรในมือบ้างเนาะ น่ากลัวจะแย่แล้ว งั้นให้ฮิโตเอะทิ้งการ์ดในมือซะเลยดีกว่า
เอ๊ะ
ต่อไปฉันจะขอเลือกการ์ดในมือเธอมาใบหนึ่งแล้วเธอต้องทิ้งการ์ดใบนั้นซะ Spell to bad อะไรดีนะ แต่ ต้องเป็นการ์ดเลเวล3ชัวร์ป้า
เปิดหน้า
ถูกเพ่งเลยอากิระกิ
การ์ดหายไปแล้วอะ
หนึ่งในกลยุทธ์หนึ่งของ Blue Deck คือการบังคับให้อีกฝ่ายทิ้งการ์ดในมือตัวเอง
อะไรกัน
ฮิรุรุซันโรตามด้วยแช่แข็งสเปโร่ของฮิโตเอะจังทำให้ขยับไม่ได้ซะ แข็งโป๊กไปแล้วพักไปจนกว่าจะถึงเธอหน้านะจ๊ะ
ทำยังไงดีทำยังไงดีเหลือการ์ดในมือแค่2 ใบเองแบบนี้ก็หมดหวังละสิ
ใจเย็นๆก่อนฮิโตเอะ
ถ้าแค่นี้ก็ตกใจแล้วล่ะก็ขอเตือนว่าเดี๋ยวเจอหนักกว่านี้อีกเนอะพี่ลูลู
อาร์ต พี่พิงอนาไลซ์
ต่อจากนี้เธอจะต้องทิ้งการ์ดที่เลเวลตรงกับที่อากิระสั่งทุกใบนะ
ทุกใบเหรอ
เอาเลขไหนดีนะเลเวล1 2
ไม่ไหวแน่สีหน้าออกหมดเลยอะ
3 4เลือกได้แล้วการ์ดเลเวล4ทิ้งไปให้หมด <laughs> เป็นเทศกาลทิ้งขว้างไปเลยนะ งั้นก็ไหนๆแล้วทำไมฮิโตเอะถึงอยากเป็นเด็กสาวนิรันดร์กันนะ มาเดาความปรารถนานั้นดูดีไหมนะ
คนอ้างว้าง ไม่มีเพื่อนสักคนเดียว
ว้าว <laughs> คนไร้เพื่อนโผล่มาแล้วขอลายเซ็นหน่อยค่ะ
ฮิโตเอะไม่ได้นะ battle ยังไม่จบเลยอย่าไปฟัง
ตลกจังเลย <laughs> ตลกจริงๆ
แย่ที่สุด
คุณยูสกิ
ฉันจะหยุด battle วันนี้เองใช่แล้วทำแบบที่คาสกิเคยหยุด battle ของพวกเราไง ต้องเรียกจากข้างนอก
ไม่ได้นะ
ทำไมล่ะ
คนที่หยุด battle ตอนนั้นไม่ใช่คาสกิแต่เป็นอาจารย์ ต้องเป็นคนไม่เกี่ยวข้อง ที่ไม่รู้ระบบกลไกอะไรของการ์ดแทรกแซงเข้ามาถึงจะถือว่าเป็นสิ่งแปลกปลอมแล้วก็ ถ้าหากหยุด battle โดยเจตนา จะต้องรับโทษใหญ่ด้วย
ยังจะมีโทษอีกแต่วิธีสู้ของอากิระมันแย่มากเลยนะ
เขาไม่ได้ทำผิดกฎซะหน่อยนี่
แต่ว่า
ใช่ แย่มาก battle แบบนี้ แต่ว่า
เฮีย
ทามะ
ไปเลยพี่ลูลูกตัน
ฮิโตเอะ
ฉัน ไม่มี life cloth แล้ว
อย่าเพิ่งยอมแพ้แค่นี้สิป้องกันการโจมตีเร็วเข้า
ยังไงก็ต้องแพ้อยู่แล้ว ไม่มีประโยชน์
เชื่อที่ฉันบอกสิฮิโตเอะ ฮิโตเอะ
มิโดริโกะ
จบแล้วล่ะ คนชนะคืออากิระ
ขอโทษ ขอโทษนะ ขอโทษ ฉันกลับถอดใจก่อนซะได้ทั้งที่มิโดริโกะต้องเจ็บปวดฉันขอโทษจริงๆ
เออ คุณฮิโตเอะ
อ้าวใครจะมา battle ต่อฮะอ้าวนี่พี่ลูลูกตัน โธ่แป๊บๆก็หลับซะแล้ว ถ้างั้นไว้พรุ่งนี้มา battle กันใหม่นะอ้าวแลกเมลกันหน่อยสิ
ฉันไม่มีมือถือหรอก
โกหกหน้าสุดยอดตัวละครลับเลยงั้นต่อไปก็เธอ
ยูสกิ
ขอโทษทีพอดีพวกเรากำลังรีบนะ
ถ้ายังไม่บอก address ฉันไม่ปล่อยให้กลับหรอกนะ
รุโกะ โดนดุที่กลับมาสายหรือเปล่าอะ
โดนให้ยืนนอกห้องเลยอะแต่ว่าเพราะอย่างนั้นก็เลยไม่ต้องเรียนเลขด้วยละ อากิลักกี้
ขอล่ะอย่าพูดแบบนั้น สู้กับคนเก่งๆแบบนั้นให้ตายก็ไม่มีวันชนะหรอก
แต่สุดท้ายก็แลก address ไปด้วย
โธ่แหมไม่งั้นก็หนีไม่พ้นสิ
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นให้ฉัน battle กับคุณอากิระแทน
ไม่เป็นไร แค่ไม่ยอมตกลง battle ด้วยก็พอแล้ว
อืม นั่นสินะ
ถึงจะมองอยู่จากข้างนอก เขาเก่งสินะ คุณอากิระ
แต่ว่าคนที่ชื่อฮิโตเอะก็เก่งเหมือนกัน ตัวเต็งเด็กสาวนิรันดร์มีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นเลยอ่ะ ฉันจะชนะไปได้ตลอดหรือเปล่า
อ๋อใช่ ยูสกิ เธอไม่ลองปรับ deck ดูหน่อยล่ะ
ปรับ deck เนี่ย จะไปร้านขายการ์ดเหรอ
เอ๊ะ อืม ใช่แล้วล่ะ ทำไมเหรอ
เปล่า
ฉันไม่เคยไปสักครั้งเลย อยากลองไปบ้าง
งั้นก็ไปด้วยกันสิ
เฮ้ย มาเปิดอยู่แถวนี้นี่เองอะคุณร้านขายการ์ด คาสกิคุงเนี่ยรู้เรื่องการ์ดละเอียดจังเลยนะ
อืม ฉันเล่น WIXOSS เพราะชอบของฉันอยู่แล้ว พอแนะนำให้ยูสกิก็เจอคุณฮานาโยะอยู่ใน deck นะยูสกิ
เอ๊ะ อะอืม
อ๋อที่นี่ไง
ที่นี่เหรอ บรรยากาศดูเป็นผู้ใหญ่ยังไงไม่รู้
ว้าวคาสกิคุง ซีรีส์ใหม่ของ WIXOSS ออกแล้วนะ ยูสกิจังก็มาด้วยเหรอเนี่ย ไม่เจอตั้งนานแน่
สวัสดีค่ะ
อยากปรับ deck ของยูสกิหน่อยนะครับ ขอคำปรึกษาได้หรือเปล่าครับ
ได้สิจ๊ะ ฉันยินดีร่วมมือเพื่อยูสกิจังอยู่แล้ว เพราะฉันชอบเด็กผู้หญิงน่ารักน่ารักไง deck ของยูสกิจังเป็น Red Ambition ถ้ามีอดามาสเฟียด้วยความแข็งแกร่งของ deck จะเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลย
อาดามาสเฟียคือการ์ดที่มีในซีรีส์ใหม่ใช่ไหมครับ
แต่ตอนนี้ยังไม่มีใบเดี่ยวๆออกมาเลย
อ๋อ
ไม่เจอสักทีแฮะ
แล้วการ์ดพวกนี้ล่ะ
น่าเสียดายนะ มันไม่เหมาะกับ deck ของยูสกิเท่าไหร่อ่ะ
ฮะ ถ้างั้นฉันขอแค่การ์ดใบนี้ใบเดียวได้ไหมอะ
เอ๊ะ
บางทีถ้าใช้การ์ดใบนี้ของรูค้นหาซิกนี่ไร้สีแล้วก็ น่าจะเอาไปใช้ได้อยู่นะ
ว้าว ใช่แล้วล่ะ เธอนี่รู้ดีจังเลย เลเวลสูงใช้ได้เลยนะเนี่ย
คงต้องรอให้การ์ดเดียวๆออกมาอย่างเดียวละ ตอนนี้ต้องเก่งขึ้นด้วย deck ปัจจุบันก่อน เอ้า ถึง turn ยูสกิแล้ว
รอใบนี้แล้วชาร์จ โกร
อ๋อเดี๋ยวก่อน ขอดูการ์ดในมือหน่อย
เอ๊ะ
หยุดแค่เลเวล2อีกแล้ว ถ้าเน้นการ grow อีกสักหน่อยจะใช้งานได้ดีกว่านะ
แต่ว่า
แบบนี้ยังใช้ไม่ได้ battle ของยูสกิน่ะตรงไปตรงมาเกินไป
เป็นคนตรงๆแล้วมันผิดตรงไหนล่
เออ
ฉัน นอนก่อนนะ
ยูซึกิ อ๋อ
ยูซึกิเป็นภรรยาของคาซึกิ
แหมรูปสวยดีนะจ๊ะ
อ้าวห้ามทำแบบนั้นนะพี่สาวกับน้องชายแต่งงานกันเองไม่ได้นะ เดี๋ยวโดนนินทาว่าเป็นเด็กไม่ดีหรอกจริงๆนะ
เด็กไม่ดี ยูซึกิจัง
Battle ตรงไปตรงมา การคิดซื่อๆคิดอย่างตรงไปตรงมา ทำไมถึงเป็นเรื่องเลวร้ายไปได้ล่ะ อากิระ battle พรุ่งนี้ ยูซุปองกับรูรูใครจะ จะแพ้ใครไม่ได้เด็ดขาด
ทามะรอตรงนี้แป๊บหนึ่งก่อนนะ คุณฮิโตเอะน่าสงสารเนอะ แต่ว่า ทำไมนะ ฉันถึงนึกอยากประลองฝีมือกับคุณอากิระดูบ้างเหมือนกันน่ะ ฮะ แต่ว่าไม่ได้นี่นะ ทุกคนสู้กันจริงจังเพื่อความปรารถนากันทั้งนั้นน่ะ
Battle แมว
ขอให้ยายอายุยืนยาว อะไรแบบนี้ได้หรือเปล่านะ นี่ทามะ
โอ้ยขอโทษที่ให้รอนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เลิกแล้วปะ
โชคดี
อ้าว ไม่ได้อยู่กับคาสกิคุงเหรอ
เห็นบอกว่ามีธุระน่ะ
งั้นหรอกเหรอ อ๋อ ไม่รับล่ะ
คนคนนี้น่ากลัวชะมัดญาติเลย
เฮ้ เมลนี้เขาบอกว่าจะมารับที่โรงเรียนล่ะ
ฮะ นี่ลูโกะหาที่แวะก่อนกลับกัน
ก็ได้นะ
อะเข้าร้านนี้กัน
คาราโอเกะเหรอ
ห้องส่วนตัวด้วยอากิระหาไม่เจอง่ายๆแน่
แต่ฉันไม่เคยร้องคาราโอเกะเลยอะ ร้องเพลงอะไรดีล่ะอุ๊ย
เข้าไปก่อนแล้วค่อยคิดนะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เรื่องแบบนี้ต้องตัดสินใจก่อนสิ ไม่งั้นจะวางกลยุทธ์ระยะยาวไม่ได้นะ
กลยุทธ์เหรอ
ก็เพราะ ฮะ
คาซึกิ
คนที่อยู่ด้วย เป็นคนที่อยู่ร้านขายการ์ด คุณโมโมกะหรือเปล่านะ ธุระที่ว่าต้องมากับคุณโมโมกะสินะ นี่ หรือว่าจะเป็นเดท
หนวกหูนะ
ฮะ คุณยูสกิ
รุโกะเนี่ย แปลกคนจริงๆ ที่ไม่ปรารถนาอะไรสักอย่าง
เอ๊ะ
เห็น battle น่ากลัวแบบนั้นแล้ว ทั้งที่เห็นฮิโตเอะถูกทำร้ายขนาดนั้นแล้ว แต่เธอกลับไม่ทุกข์ร้อนอะไรเลย
เดี๋ยวก่อนสิ ฉันไม่ได้
ฉันน่ะ ไม่เข้าใจเลยว่ารูโกะคิดอะไรอยู่กันแน่
คิดอะไรอยู่กันแน่เหรอ มัน อาจเป็นอย่างนั้น ก็ได้ละมั้ง
ส
ฮะ
รบกวนด้วยค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ช่วย battle กับฉันหน่อยค่ะ
เอ๊ะ
เจอตัวแล้ว โธ่เล่นหนีไปทั่วจนฉันหมดปัญญาอยู่พอดี เจอตัวที่นี่ได้นะว่าอากิลักกี้
อากิระ
อ้าว มา battle กัน นี่คืออากิรองเดวูของเรา สนุกให้สุดเหวี่ยงไปเลยดีกว่า แล้วฉันจะสั่งสอนเธอให้แสบไปถึงซวงเอง
ก็ได้ ฉันจะได้ระบายอารมณ์ซะด้วยเลย
時計仕掛けの影にうなずいたら終わりのドアが開き始まる闇。危うい答えそこに見え隠れる。今日の祈りは明日タブーになる。天と地を映す逆さまの迷路、回り出した歯車人混みの中で耳を澄ましたら魂を招くあの鈴の音響く空へ。無限の果てまでも進むしかない。自分で選んだ未来だから届かないまっすぐも揺れる影ろをいつか取り戻す笑顔の場所。
จะชนะไม่ได้เด็ดขาด
พี่รู้ลูกตันเห็นหมดแล้ว
ธรรมะ เมื่อกี้เธอ
Open!
ลมเย็นสบายจังเลย ความสงบสุขนี้คือเรื่องเหลวไหล